ครับสวัสดีครับมาสเตอร์ ครับสำหรับบทบาทหน้าที่ของมาสเตอร์ในกิจการ EP นี่คืออะไรอะครับ
ก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นหัวหน้าฝ่าย ครับของ English Program หน้าที่การทำงานก็คือบริหารจัดการทั้งหมดเลย อะไรที่เกี่ยวข้องกับ EP ก็อยู่ภายใต้การดูแลของมาสเตอร์
ครับรวมทั้งครูต่างชาติด้วยใช่ไหม
ใช่ครับทุกอย่างเลย
ครับ แล้ว มาสเตอร์มีการจัด กิจกรรมภายใน English Program ยังไงบ้างครับ
ก็นอกจากการเรียนการสอนที่เป็นภาษาอังกฤษเกือบทั้งหมดนะครับ กิจกรรมเสริมอื่นๆก็ ทั่วไปเรามีทั่วไปเช่นกีฬาประเภทซอฟต์บอลที่เป็นกีฬาที่เล่นกันใน เป็นสากลทั่วโลกแล้วก็การโต้วาทีสาระวาทีเป็นภาษาอังกฤษ
ครับผม
ครับที่ เราเน้นๆอยู่ตอนนี้
ครับแล้ว วิชาการเรียนในโครงการ EP นี่มีวิชาอะไรบ้าง
จริงๆก็เป็น ทุกวิชาเหมือนกับทางภาคปกตินะครับถ้าจะพูดว่ามีวิชาอะไรบ้างก็คณิตวิทย์อังกฤษสังคมภาษาไทย อะไรพวกเนี้ยศิลปะดนตรีก็เหมือนกันหมดเว้นเสียแต่ว่าวิชาสังคมกับภาษาไทย เท่านั้นที่มีเป็นภาษาไทย นอกนั้นเป็นภาษาอังกฤษหมด 100%
ครับแล้วมาสเตอร์มีเป้าหมายที่วางไว้กับตัวนักเรียนว่ายังไงบ้างครับ
จริงๆเป้าหมาย EP ของ ACT เราเนี่ยมาสเตอร์วางไว้ว่าอยากจะเทียบเท่านะกับโรงเรียนอินเตอร์อยากจะปรับ EP เราเป็นอินเตอร์ อยากให้มีนักเรียนต่างชาติมาเรียนอยากให้นักเรียนไทยที่เราเรียนอยู่ทุกวันเนี่ยมีศักยภาพสูงหรือว่าเทียบเท่าโดยที่ต้อง จ่ายค่าใช้จ่ายถูกกว่า โรงเรียนอินเตอร์อะไรพวกนี้
แล้วก็สุดท้ายอยากให้มาสเตอร์ฝากถึงผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยครับ
ก็ฝากถึงด้านของนักเรียนก่อนแล้วกัน ก็อีก3 ปีนะ อาเซียนก็เปิดแล้วแล้วก็ ภาษาคืออาวุธ ที่เราต้องใช้ในการต่อสู้กับคนพวกนี้ แล้วก็ แน่นอนว่า คนที่พัฒนาตัวเองช้าหรือว่าตัดสินใจเริ่มต้นในการเรียนรู้อะไรใหม่ๆช้าเนี่ยเราก็จะเดินตามหลังเขา การเรียนเนี่ยเรียนที่ไหนก็ได้หมดดีหมด ครับแต่ว่าอยากจะให้ตระหนักถึงสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราได้สิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้รอบๆโรงเรียนเราอัสสัมชัญธนบุรีเนี่ยก็ถือว่าอันดับต้นๆเป็นเลขตัวเดียวของประเทศนี้ทีเดียว
ครับ
ก็อยากจะให้ตระหนักแล้วก็พยายามในสิ่งที่เรามีทำให้ดีที่สุด ส่วนในด้านของผู้ปกครองก็อยากให้ไว้ใจโรงเรียนที่เปิดมาแล้ว 50 ปี EP เองก็มีอายุปีนี้เข้าสู่ปีที่ 7 เข้าสู่7 ปีเต็มแล้วก็เข้าปีที่ 8 ปีนี้นะก็ไม่น้อยละอายุอานามไม่น้อยละก็อยากให้เขาไว้วางใจแล้วก็เชื่อในตัวเราเชื่อในตัวโรงเรียนเชื่อในตัวมูลนิธิแล้วก็ตัวนักเรียน
ครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาสเตอร์มากครับ
ยินดีครับ
Hello teacher.
Hello,
What's your name?
my name is Mr. Edward.
Okay. What is your role in English program?
I am the head of foreign
How do you plan your lesson?
Most of our teachers plan their lessons based on the core curriculum of Thailand, and they reflect the goals and values of the Ministry of Education.
Is it difficult to teach Thai students?
I don't think so. I think students are students regardless of where they come from.
Mm-hmm. Why do foreigners come to teach in Thailand?
I think most foreigners come to teach in Thailand because they want to experience a different culture and see something that they wouldn't normally see in their own country.
Okay. What do you want to say to parents that will send their kids to the English program?
I think our goal is to have all of our students leave our program prepared to study abroad. And it takes a lot of hard work and a tremendous amount of effort for the students to be successful. So parents and students should expect to read, write, and speak English at home as much as possible and with their friends if they want to be successful.
Okay. Thank you, teacher.
Thank you very much.
Okay. Hello, what is your name?
My name's Nina.
Okay. What grade are you in?
I'm in 11B.
Why are you studying here?
I'm an exchange student, actually from Finland. So, <laughs> yeah.
Can you explain the environment in class? How do you adapt to it?
Well, it's quite noisy, but and the kids are crazy, but <laughs> I like it. It's okay. Yeah,
What do you like about the EP?
I like it. It's good that there's not so many people in it, so like people come and talk to me because they know I'm an exchange student. So it's nice. People are friendly. Yeah.
Okay, thank you.
<laughs> Thank you.